การปรินิพพานนั้นหมายถึงการดับเย็นถึงที่สุด ซึ่งไม่มีอะไรเย็นไปกว่านั้น แต่ คนโดยมากเข้าใจไปว่าปรินิพพานนั้นคือการ ดับสังขารที่เรียกกันง่ายๆว่าตาย ข้อนี้ขอให้สนใจกันเป็นพิเศษสักหน่อย พระพุทธเจ้า นั่นตายไม่ได้ ใครว่าพระพุทธเจ้าตายได้หรือนิพพานอย่างตายได้จะถือว่าคนนั้นไม่ใช่พุทธบริษัท พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในความหมายไหนก็ตามตายไม่ได้ ปรินิพพานไม่ได้ ถูกเผาเหลือแต่พระธาตุไม่ได้ ถ้าเอิ้นว่าจะพูดโดยภาษาคนสมมติเอาคนว่าคนนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตายแล้วก็เผา นั่นไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริงเป็นพระพุทธเจ้าภาษาคน หรืออย่างสำหรับเด็กๆข้อนี้ขอให้สนใจให้มาก ถ้าว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วนิพพานแล้วเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง การพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิก็จะเป็นคำโง่เขลา ไร้สาระโดยประการทั้งปวง พระพุทธเจ้าต้องยังอยู่และอยู่กับเราเสมอไปด้วย เราจึงจะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ทำอย่างไร จะมองกันอย่างไร จึงจะเข้าใจได้ว่าพระพุทธเจ้านั้นตายไม่ได้ ที่เรียกว่าปรินิพพานหรือนิพพานนั้น ในกรณีนี้มิได้หมายถึงพระพุทธเจ้าตาย อย่างที่เราเรียกกันง่ายๆว่าตาย หรือจะให้เข้าใจ โดยลำดับก็ต้องนึกถึงคำว่า นิโรธ แปลว่าดับลง นิพพานแปลว่าเย็นสนิท ในวันตรัสรู้นั่น กิเลส ดับ แล้วก็ เย็นสนิท ดับโดยนิโรธ กิเลสดับ ดับแล้วก็เป็นนิพพานคือเย็นสนิท ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าคำว่านิพพานนั้นแปลว่าเย็น หรือว่าของร้อนมันดับลงไปจนเย็น ส่วนที่ดับกิริยาดับเรียกว่านิโรธกิริยาเย็นเรียกว่านิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันนั้นกิเลสดับ ถ้าจะพูดว่าตายก็กิเลสตาย กิเลสดับหรือตายมันก็เกิดเป็นนิพพาน คือเย็น มีคำใช้จำกัดความเฉพาะว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นิพพานธาตุคือธาตุแห่งความเย็น ไม่มีความร้อนเหลือ นี่แหละในวันที่ตรัสรู้นั้นมีอาการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า คือมีการตรัสรู้ธรรมะอันสูงสุด และมีอาการที่กิเลสดับและความเย็นถึงที่สุดปรากฏแก่จิต ของบุคคลที่เราสมมติเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า ในเวลานั้นเดียวเวลาเดียวกันนั้นมีได้ทั้งประสูติตรัสรู้และนิพพานด้วยอาการอย่างนี้ ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า ในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นมีทั้งการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า มีทั้งการตรัสรู้ของจิตที่เราสมมติกันเรียกว่าพระพุทธเจ้า และมีทั้งการดับแห่งกิเลสและมีความเย็นถึงที่สุดปรากฏแก่จิตของบุคคลที่เราสมมติเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า นี่เป็นการชี้เห็นชัดว่าพระพุทธเจ้านั้น ได้ลุถึง อนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วตั้งแต่ วันที่ตรัสรู้ เดี๋ยวนี้คนทั่วไปถือกัน ตามความหมายอย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้า เข้าสู่พระนิพพาน คือตาย และเข้าสู่ อนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่สมมติเรียกกันว่าตาย นี่มันขัดกันกับความหมายที่แท้จริง ในวันที่เรียกกันว่าตายนั่นเป็นการดับของเบญจขันธ์ ไม่ใช่ดับของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะดับไม่ได้จะตายไม่ได้ แต่เบญจขันธ์ของท่านที่ตรัสรู้แล้วนั่นอยู่มาถึงวันหนึ่งมันดับ ที่มันการดับนั่นมันผิดจากของคนอื่นคือมันดับโดยมี อนุปาทิเสสนิพพาน ที่ท่านได้ประสบแล้วเมื่อวันตรัสรู้ ท่านบรรลุถึงอนุปาทิเสสนิพพานอยู่ตลอดพระชนชีพคือชีวิตของพระองค์ ทรงอยู่ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็หมายความว่าเย็นถึงที่สุดร้อนไม่ได้ อยู่ตั้งแต่เมื่อตรัสรู้แล้วจนถึงวาระสุดท้ายที่เบญจขันธ์ของท่านจะดับ อย่าพูดให้ผิดๆไปว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพาน เหมือนที่พูดกันโดยมาก หรือว่าพระพุทธเจ้า ดับ ขันธ์ เข้าสู่ อนุปาทิเสสนิพพาน มันจะทำให้เกิดตัวตนเป็นลัทธิที่มีตัวตน ผิดหลักพระพุทธศาสนา ถ้าถามว่าอะไรดับหรืออะไรตายก็ต้องพูดว่าเบญจขันธ์ต่างหาก พระพุทธเจ้านั้นดับไม่ได้ตายไม่ได้ ถ้าพระพุทธเจ้าตายแล้ว เราก็หมดที่พึ่ง ใครพูดว่าพระพุทธเจ้า ตายหรือปรินิพพานซึ่งเป็นความตาย คนนั้นเป็นคนฆ่าพระพุทธเจ้า เสียด้วยตนเอง ตามความรู้สึกของตนเอง เราอย่าเป็นคนมีความรู้สึกอย่างนั้นเลย พระพุทธเจ้าต้องไม่ตาย ต้องไม่ดับหายไปไหน ต้องยังอยู่กับเราด้วย ทุกคนด้วย ข้อนี้ขอยึดถือหลักที่ว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา โยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ที่ท่านทรงยืนยันอยู่อย่างนี้ ว่าไม่ได้เอาร่างกายหรือเบญจขันธ์นี้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า ช่วยสังเกตดูดีๆว่าท่านไม่ได้ตรัสว่าเบญจขันธ์ร่างกายนี้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ทรงระบุไปยังธรรม ที่เราเรียกกันว่าพระธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม เลยไปถึงว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ที่เห็นปฏิจจสมุปบาท ก็คือพระสาวกทั้งหลาย เห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระองค์ เมื่อธรรมยังอยู่ ก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นพระองค์ ซึ่งไม่รู้จักดับไม่รู้จักตาย ในที่อื่นได้ตรัสว่า คำว่าธรรมกาย หรือพรหมกาย นี่ เป็นชื่อของตถาคต อีกคู่หนึ่งว่า ธรรมพูด หรือพรหมพูด นี่เป็นชื่อของตถาคต คำว่าพูดคำเดียวกับคำที่เราเรียกว่าพูดผีนั่นแหละ คำว่าพูดไม่ได้หมายความว่าผีเหมือนที่เราเข้าใจ คำว่าพูดในภาษาบาลีภูตะหมายถึงว่ามันเป็นแล้ว ถ้ามันยังไม่ได้เป็นก็ยังไม่มีภูตะถ้าเป็นขึ้นมาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่สมมติเรียกกันว่าสิ่งที่มีชีวิตอย่างนี้ก็เรียกว่า เป็น หรือภูตะ เป็นคนก็ได้เป็นสัตว์ก็ได้เป็นต้นไม้ก็ได้ ถ้ามันเป็นโดยสมบูรณ์แล้วก็เรียกว่าภูตะทั้งนั้น ธรรมกายะแปลว่ากายแห่งธรรมพรหมกายะแปลว่ากายแห่งพรหม หรือว่ามีธรรมกายหรือมีพรหมกาย ผู้มีพรหมกายนั่นคือตถาคตผู้มีธรรมกายนั่นคือตถาคต ธรรมกายจะพูดง่ายๆภาษาธรรมดาก็ว่าเป็นตัวธรรม